สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati .com สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับต้องไปที่ช่อง Sugati .com เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะใช้เทคนิค จระเข้อ้าปากขาลงและเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้าขาขึ้นพิชิตเป้าหมายในขณะที่กราฟกำลังสวิงกระชากลากถูลากไถนะครับเริ่มต้นจากทุน 80 บาทนะครับ มาดูกันว่าผมจะสามารถทำกำไร ได้ถึง 800 สำเร็จหรือไม่นะครับนั่นก็คือผมจะต้อง trade ให้ได้ประมาณ 900 จึงจะถือว่าได้กำไรนะครับ นะตามเป้าหมายเรามาลุ้นกันนะครับเรามาลุ้นกัน อย่างไรก็ตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati .com ด้วยนะครับ วันนี้เราจะเดินตามระบบให้มากที่สุดนะครับคำว่าระบบนั้น ท่านที่ผ่านหลักสูตรแล้วจะเข้าใจนะครับว่าเราเดินตามระบบอย่างไงนะครับเดินตามระบบของเทคนิค จระเข้ปากแล้วก็เครื่องบินทะยานฟ้าให้มากที่สุดนะครับเพื่อหยุดกำไรนะครับ มั่นใจในเทคนิคนะครับท่านสามารถมาพิสูจน์ได้โดยการทักไลน์ ID ใต้คลิปนี้นะครับ รับรองนะครับไม่ผิดหวังนะครับเอาไปฝึกนะครับเอาขึ้นมาเป็น189เรียบร้อยครับต่อไปครับ จะใช้เทคนิคอะไรเอ่ยนะครับเครื่องบินทะยานฟ้าครับพิชิตเป้าหมายแนวโน้มเป็นเครื่องบินทะยานฟ้านะครับ มาลุ้นกันครับจากนี้ไปเราจะใช้เวลาไม่นานนะครับไม่เกิน30นาทีนะครับไม่เกิน30นาทีเพราะว่าการนั่งแช่นั้นมีโอกาสแพ้อย่างแน่นอนนะครับเราจะ พิชิตเป้าหมายอย่างรวดเร็วนะครับกำจัดคู่ต่อสู้ ในระยะเวลาอันสั้นนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับก็กำลังแสวงหาเทคนิคดีๆเทคนิคที่สามารถคาดการณ์ได้อย่างง่ายดายและก็สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องชนะมากกว่าแพ้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับดังนั้นเรามาเรียนรู้กันนะครับเปิดใจเข้ามาเรียนรู้เทคนิคดีๆที่นี่ครับที่ช่อง Sugati .com เท่านั้นนะครับอย่าลืมอย่าพลาดที่นี่ที่เดียวจริงๆนะครับ ที่ได้รวบรวม indicator ที่เรียกว่าสุดยอดของตัวชี้วัดนะครับเอามารวมกันกลายเป็นเทคนิคดีๆขึ้นมานะครับโอเคขึ้นมาเป็น186นะครับก็โอเคก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับก็ยังได้เหมือนเดิมมาลุยกันต่อครับมาลุยกันต่อนะครับวันนี้เราต้องสู้กัน ให้ตายไปข้างหนึ่งนะครับลุ้นกันเลยโดยเดินตามระบบให้มากที่สุดนะครับ มาลุ้นกันเลย ว่าจะทำได้ไหม รอบนี้จะใช้อะไรดีเดี๋ยวดูก่อนนะ จระเข้อ้าปากครับจระเข้อ้าปากลุ้นกันว่าจระเข้จะสามารถพิชิตเป้าหมายได้ หรือไม่นะครับรอบนี้ ลุ้นกันอ้าวพี่จระเข้ จัดเลยจัดเต็มครับจัดเต็ม โอเคเราวิเคราะห์แล้วนะครับ วิเคราะห์แล้ว อย่างรวดเร็ว มั่นใจว่า พี่จระเข้ สามารถ กำจัดได้เอาชนะได้แน่นอนนะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมอย่านั่งดูเฉยๆนะครับได้ไหมรอบนี้ได้ไหมโอเคครับไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่ารอบนี้แพ้มันนะครับ โอเคเอาใหม่ครับเอาคืนครับรอบนี้เอาคืนโอเคไม่เป็นไรลงต่ำเกิน เอาอีกเอาอีก จระเข้ เราเดินตามระบบเดินตามระบบครับเดินตามระบบ เดินตามระบบให้มากที่สุด มาลุ้นกันรอบนี้จะเอาชนะมันได้ไหม เอาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย แนวโน้มแนวโน้ม จระเข้ ดึงลงมาเลยครับกระชากลงมาเลยครับกระชากลงมา กระชากลงมากระชากลงมากระชากลงมา กระชากลงมาเลยครับเต็มที่เลยครับ จระเข้อ้าปาก นะครับเต็มที่เลยครับดึงลงมากระชากลงมา รอบนี้จะเป็นยังไงเอ่ย มีแนวโน้มว่าเป็นของเรา ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเคก็ยังชนะนะครับโอเคขึ้นมาเป็น215แล้วโอเคนะครับ ก็เดินต่อเดินต่อเดินต่อ เรามั่นใจเชื่อมั่นในเทคนิคของเรานะครับเครื่องบินทะยานฟ้าทำงานครับ เครื่องบินทำงานนะครับ เรามั่นใจเช่นเดียวกันนะครับ สองเทคนิคนี้ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งกันและกันเรามองออกครับว่า แนวโน้มจะไปทางไหนนะครับเราวิเคราะห์เดินตามระบบให้มากที่สุดนะครับ โอเคนะครับโอเคย้อนกลับไปดูหน่อยสักนิดนึงนะครับโอเคไม่เป็นไรครับรอบนี้มีโอกาสเป็นของเรา ได้ไหมเอ่ยรอบนี้ แนวโน้มว่าเป็นของเรานะครับ เครื่องบินทำงานค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดีวันนี้ เดินตามระบบของเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้าครับรอบนี้ได้ไหมเอ่ย ซิกแซกมาเราใช้ระบบของเราเดินตามระบบของเรา เพื่อพิชิตเป้าหมายโอเคครับขึ้นมาเป็น325ต่อไปครับใช้เทคนิคอะไรใจเย็นใจเย็น โอเคยังเป็นเครื่องบินทะยานฟ้าครับเครื่องบินทะยานฟ้า ทำงานครับเครื่องบินทะยานฟ้า โอเคเลยขึ้นไปขึ้นไป ยังมีเวลาครับยังมีเวลา โอเค ขึ้นไปเลย ขึ้นไปครับขึ้นไป เราวิเคราะห์แล้วนะครับยังไงต้องเป็นของเรารอบนี้ ต้องเป็นของเราต้องเป็นของเรา ได้ไหมเอ่ยครับ รอบต่อรอบเราไม่หยุดครับเราจะ Order ทุกรอบ แต่ในแต่ละรอบนั้นมีหลายไม้นะครับ รอบนี้มีเปอร์เซ็นต์ครับมีเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มเป็นของเรา เชื่อมั่นในเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้า ย่อมชนะมันได้อย่างแน่นอน ท่านใดสนใจนะครับทักไลน์ ID ใต้คลิปนี้มานะครับเอาขึ้นมาเป็น 471 เรียบร้อยนะครับต่อไปครับ ยังคงเป็นอะไรนะ ได้ไหมเอ่ยโอเคครับ เครื่องบินทะยานฟ้าขึ้นต่อเนื่องครับขึ้นต่อเนื่องมาลุ้นกัน กระชากลากถูลากไถ วันนี้อยากพิสูจน์ว่าเทคนิค ของผมนั้นสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับ ไม่หวั่นแม้วันสวิงนะครับ กราฟสวิงก็สามารถทำกำไรได้เช่นเดียวกันนะครับขอให้เราวิเคราะห์เป็นเดินตามระบบให้มากที่สุดนะครับอยากรู้ว่าเดินตามระบบยังไงนะครับต้องมาเรียนรู้นะครับต้องผ่านหลักสูตรนะครับ หลักสูตร1ชั่วโมงหรือท่านใดสะดวกซื้อคลิปไปดูก็สามารถติดต่อทักไลน์ ID ได้เช่นเดียวกันนะครับซื้อคลิปไปดูได้ผมมีคลิปสอนที่ชัดเจนแล้วก็เดินตามระบบพร้อมตัวอย่างชัดเจนนะครับ นะ ไม่มีเผยแพร่ทาง YouTube แบบสาธารณะนะครับไม่เผยแพร่สาธารณะนะครับ มีเทคนิคที่ท่านยังไม่รู้นะครับ ขึ้นมาเป็น654เรียบร้อยครับต่อไปครับ ต่อไปเลยต่อไปต่อไปโอเคครับยังคงเป็นเครื่องบินทะยานฟ้ารอบนี้ จะสามารถทำกำไรได้อีกไหมเครื่องบินทะยานฟ้า มันลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อย มีแนวโน้มว่าจะต้องเป็นของเรามีแนวโน้มแนวโน้ม โอเคมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันเลย เครื่องบินทำงานดีมาก เครื่องบินติดไอพ่น ลักษณะของเครื่องบินติดไอพ่นครับตอนนี้ ลุ้นกันว่าจะถึงเป้าหมายไหมครับ ถึง800เมื่อไหร่เราหยุดเนาะหยุดดีกว่า หยุดดีกว่า800อ้าวไหวไหมไหวไหมเครื่องบินไหวโอ้โหยังได้ยังได้เอาขึ้นมา763แล้วมาลุ้นกันว่ารอบนี้จะเป็นอะไร ยังได้ไหมเอ่ยยังได้ไหม เครื่องบินยังได้ไหมเอ่ยอ้าวเครื่องบินโอ้โหกระชากขึ้นสูงไปเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สู้กันต่ออ้าว อีกสักหน่อย สู้กันต่อสู้กันต่อ อย่าลืมครับทักไลน์ ID เลยครับมาเรียนรู้กัน อย่าคิดมากนะครับเอาชีวิตเอา ไปคิดเรื่องอื่นใช้เวลาไปคิดเรื่องอื่นดีกว่านะครับ เทคนิคการ trade นะครับ ยกให้ช่อง Sugati.com นะครับช่วยท่านได้นะครับนำเทคนิคไปใช้เลยเดินตามระบบให้มากที่สุดนะครับเดินตามระบบนะครับไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ขอให้เราชนะมากกว่าแพ้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นะ รอบนี้จะเป็นยังไงเอ่ย รอบนี้จะเป็นยังไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาคืนครับเราจะเอาคืนครับเดี๋ยวเราจะเอาคืนเรารู้แล้วว่ามันเป็นอะไรครับเดี๋ยวนะ ใจเย็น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 เอาละครับเอาคืนครับรอบนี้จระเข้อ้าปากครับ จระเข้อ้าปาก ลุ้นกันเลยครับจระเข้อ้าปาก เอาลงมาครับ สลับเป็นจระเข้อ้าปากแล้วครับตอนนี้มั่นใจ ในจระเข้อ้าปากเช่นเดียวกันนะครับลุ้นกันหน่อย เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาลงมาลงมาลงมา จะขึ้นไปทำไมล่ะ ลงมาเลยหลายคนหลายท่านนะครับกำลังแสวงหาเทคนิคดีๆเทคนิคที่สามารถคาดการณ์ได้อย่างง่ายดายครับติดต่อที่นี่ที่เดียวก็ที่ช่องSugati.com เท่านั้นนะครับอย่าลืมครับ นะ ชีวิตคนเรานะมันแสนสั้นนะครับนะรีบตัดสินใจมาเรียนรู้กัน นะครับอย่าไปงมอย่าไปเดานะครับเรามาเดินตามระบบดีกว่านะครับรอบนี้เป็นไง ได้ไหมโอเคครับขึ้นมา742เหมือนเดิมนะครับโอเค อีกไม่นานอีกไม่นาน800เมื่อไหร่เราหยุดนะ800เมื่อไหร่เราหยุดทันทีนะครับเราจะไม่ไปต่อนะครับ ชีวิตคนเรานั้นเป็นของไม่เที่ยงนะครับเป็นอนิจจัง นะครับทุกขังอนัตตาเราท่านเกิดมาล้วนแต่จะตายผู้ดีเข็นใจก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้นไม่ติดตัวไปนะครับ นะ ทุกคนตายหมดนะครับไม่ต้องกังวลนะครับตายอยู่แล้วนะ แต่ช่วงที่เรากำลังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่รีบตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้เทคนิคนะครับนะเอาไปใช้ดีกว่านะครับเอาเทคนิคไปใช้ แล้วก็เดินตามระบบให้มากที่สุด หยุดกำไรนะครับได้มากกว่า นะครับ เราชนะมากกว่าแพ้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงอ้าวลงมาลงมาลงมาพี่กราฟลงมาเลยลงมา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 เอาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเคไหมได้ไหมขึ้นมาเป็น188เลขสวยด้วยไปต่อดีไหม เอาอีกอ่ะ ให้เป็น900แล้วกัน ให้เป็น900แล้วกัน เรามั่นใจในเทคนิคของเราเอาลุยต่อ มาดูกันว่าจะเป็นอะไร เครื่องบินเอาเครื่องบินดีกว่ารอบนี้ใช้เครื่องบินดีกว่า เอาขึ้นไปขึ้นไปเครื่องบินขึ้นไปเลย ขึ้นไป รอบนี้ จะเป็นยังไง เรามั่นใจในเทคนิคของเรา จึงเดินต่อครับเมื่อกี้จะหยุดก็ได้แต่ไม่หยุดครับ เพื่อพิสูจน์ให้ท่านมั่นใจว่าเรา สามารถใช้เทคนิคจระเข้อาปากและเครื่องบินทะยานฟ้าพิชิตเป้าหมายได้จริงแม้ว่ากราฟสวิงหรือกระชากรากถูลากไถนะครับขอให้เราเดินตามระบบเท่านั้นนะครับ ได้ไหมเอ่ยรอบนี้ ได้ไหมเอ่ยอีกนิดเดียวขึ้นมาเป็น841โอเคนะอ๋อยังได้เดินต่อครับเดินต่อ รอบนี้มาลุ้นกันต่อครับจะถึง900ไหม เรามั่นใจในระบบของเรา อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง Sugati.com ด้วยนะครับอย่าลืมอย่าลืม แล้วก็ท่านใดสนใจเข้าเรียนรู้เทคนิคก็สามารถติดต่อได้นะครับทักไลน์ ID ใต้คลิปนี้นะ ท่านอย่าไป คิดมากนะครับ ตัดสินใจเลยเปิดใจเข้ามาเรียนรู้ไม่เป็นไรหรอกการลงทุนเพื่อการเรียนรู้เพื่อการศึกษามันคุ้มค่านะครับ เพราะว่า ท่านไม่ต้องไปค้นคว้าไม่ต้องไปหาเทคนิคที่ไหนอีกแล้วครับมาที่นี่จบเลยนะครับผมมั่นใจ นะเทคนิคที่ผม รวบรวมไว้ นะฮะแล้วนำมาเป็นเทคนิคจระเข้อ้าปากและเครื่องบินทะยานฟ้าสามารถพิชิตเป้าหมายได้อย่างแน่นอนนะครับเห็นไหมครับเดินตามระบบสยบกำไรโอเคครับ951โอ้ไม่ขอไปต่อครับขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย